สวัสดีจ้าพี่น้อง พิมพ์นั่งอยู่ในบ้านเนาะจ้ะ พิมพ์เห็นกวางเดี๋ยวพาไปเบิ่งเนาะจ้ะ สิถ่ายเขาได้หรือเปล่าบ่จักเนาะจ้ะ เนาะจ้ะพี่น้อง สามตัวสี่ตัวเลยจ้ะพี่น้อง บอกแห้งบ่ได้เนาะจ้ะ ตัวหนึ่งเข้าไปในบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง สีคือเป็นจั่งซี้ก็บ่จักเนาะจ้ะ แนมหน้าเราพอวอ มันคือสิสงสัยจ้ะพี่น้อง แนมหน้าเราพอวอเลย เข้าไปในบ้านแล้วนะจ๊ะ บ้านหลังนี้อั่น เพิ่นอยู่คนเดียวนะจ๊ะ พิมบ่กล้าไปดอกนะจ๊ะพี่น้อง อั่นเพิ่นตายเนาะจ้ะ บ้านหลังนี้ เพิ่นตายโดนแล้วนะจ๊ะ ตายประมาณ น่าจะเดือนกว่าๆแล้วนะจ๊ะ อุ้ยสามสองโตเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้มาพาพี่น้องเบิ่งกวางเนาะจ้ะ คนกับป่าอยู่นำกันนะจ๊ะ ทั้งบ้านทั้งคน อยู่ละแวกเดียวกันนะจ๊ะพี่น้อง ภาพก็สิบ่แจ่มปานใดเนาะจ้ะ เดี๋ยวเบิ่งแล้ว ยืนเทอเลยอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง สีเขาก็บ่คืออั่น หน้าร้อนเนาะจ้ะ หน้าร้อนสีอั่นกวางสิออกเป็นสีออก ออกแดง ออกจั่งใดอะจ้ะ ออกแดงแดงบ่ ออกคือ คือสีหมาบ้านเราเนาะจ้ะ อันนี้ออกเป็นสีออก เบิ่งแล้วเป็นออกน้ำตาลน้ำตาลนะจ๊ะ ก็สิเป็นกับความหนาวอยู่เนาะจ้ะ คลิปนี้มาพาพี่น้องเบิ่งกวางเนาะจ้ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามพิมพ์ไว้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้พิมพ์เนาะจ้ะ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะ พาพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้เนาะจ้ะ ดอกกุหลาบอยู่บ้านเนาะจ้ะ มันออกหน้านี้ ปกติหน้านี้มันบ่ค่อยมีดอก ปีนี้มัน เกิดหยังขึ้นบุจ้ะ มีดอกหอมหอมจ้ะ งามอีแท้นะจ้ะ ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่อีจ้ะจ้ะ ส่ำมือพิมพ์เลยเนาะจ้ะ ดอกกุหลาบพันธุ์ใหญ่